สวัสดีครับ เทปนี้พบกับผมเศรษฐพัฒน์ ทุมอุบลทิพย์ทนกับรายการเกษตรกรต้นแบบครับ วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน พศ 2563 ครับ พาเพื่อนๆเกษตรกรต้นแบบมาดูพันธุ์ทุเรียนที่ปลูกไว้อยู่บ้านไทยประสงค์ตำบลโนนสะอาดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร100 กว่าต้นปลูกในร่องยางครับ ระบบน้ำหยด อายุ 3 เดือน ฉีดพ่นปุ๋ยแบล็คแคททางใบไปแล้ว 3 รอบแตกยอดดีครับ สวยงามดีทุกต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูครับ อันนี้ทุเรียน กิ่งกระโดงพันหมอนทอง ฉีดพ่นปุ๋ยแบล็คแคททางใบไปแล้ว 3 รอบนะครับ โอ้สวยเงาดีนะครับ อันนี้เวลาก็5 โมงแล้วครับ5 โมง5 โมงเย็น สวยงามทุกต้นนะครับ100 กว่าต้นโอ้โหต้นนี้ก็แตกยอดดีครับ การที่เราฉีดฮอร์โมนทางใบมันก็จะแตกยอดดีแบบนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน พศ 2563 นะครับ เวลาก็5 โมงแล้วนะครับ แดดร่มลมตก สวยดีสวยดีครับสวยดี เกษตรกรท่านไหนอยากจะปลูกทุเรียนนะครับก็ทักมาในไลน์ส่วนตัวหรือเบอร์โทร 0989322959 นะครับ สวยงามทุกต้นนะครับสวยงามทุกต้นเลย ปลูกใส่ร่องยางแนวยางนะครับแนวร่องยางพารา สวยครับตัวนี้ก็สวย สวยทุกต้นเลย ทุเรียนอายุ 3 เดือนครับฉีดพ่นแบล็คแคทไปแล้ว 3 รอบ ปุ๋ยแบล็คแคททางใบ ต้นนี้ก็สวยแตกยอดเป็นหางปลาทูแล้วครับนี่100 กว่าต้นนะครับ โอ้สวยดีครับสวยดี แตกยอดดีมากเลยครับ โอ้ สวยครับสวยอันนี้ฉีดพ่น ฮอร์โมนทางใบไปแล้ว3 รอบ ของลูกค้าอยู่บ้านไทยประสงค์ตำบลโนนสะอาดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครปลูกทุเรียนใส่ร่องยางพารา ตามแปลงยางพารานะครับเพื่อผสมผสานไว้ อีกสัก2 ปีก็ค่อยโค่นต้นยางลงนะครับ ให้ต้นทุเรียนต้นใหญ่ต้นโตก่อนครับ ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบปุ๋ยทางใบ ทุเรียนจะแตกยอดจะเดินดีแบบนี้นะครับ นี้พ่นแบล็คแคทไปแล้ว3 รอบนะครับ สวยงามดีทุกต้นนะครับ อ่ะ ก็ ยุงมันเยอะนะครับยุงมันเยอะ เดี๋ยวเทปหน้าจะพาไปดูสวนไหนนั้นโปรดติดตามเทปต่อไปสำหรับเทปนี้ผมเศรษฐพัฒน์ ทุมอุบลทิพย์ทน กับรายการเกษตรกรต้นแบบขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ